สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวส้มสปอยนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับซีรีส์ Queen of Tears อีกเช่นเคย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาให้แอดมินด้วยนะคะ Queen of Tears ตอนที่ 15 หลังจากที่พระเอกพานางเอกมาเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง และรอเธออย่างใจจดใจจ่อหน้าห้องผ่าตัด พระเอกก็ได้เปิดอ่านไดอารี่ที่นางเอกเขียนเอาไว้ แต่ไม่ทันไร เขาก็ต้องถูกจับกุมตัว เพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีปริศนา ยุนอึนซองเก็บไดอารี่ของนางเอกได้ และเปิดอ่านแบบเสียมารยาท จากนั้นก็นำไดอารี่ของนางเอกไปทิ้งในกองไฟอย่างไม่ใยดีหนำซ้ำ ยุนอึนซองยังเปลี่ยนพยาบาลที่เคยดูแลนางเอกออกทั้งชุด ทำเอาพยาบาลงงไปหมด เพราะที่ผ่านมาบรรดาพยาบาลทั้งหลายก็คิดว่าพระเอกเป็นคู่หมั้นนางเอก แต่ยุนอึนซองก็อ้างว่าตัวเองเป็นคู่หมั้นนางเอกเช่นกัน เมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมา ยุนอึนซองบอกกับนางเอกว่าก่อนที่เธอจะเข้ารับการผ่าตัดนั้นพระเอกรบเร้าให้นางเอกแก้พินัยกรรม และอ้างว่าก่อนผ่าตัดมีรถบรรทุกมาชนยุนอึนซองและตัวนางเอก ซึ่งเป็นฝีมือของพระเอกที่ทำแบบนั้น ยุนอึนซองเลยสวมบทเป็นพระเอกโดยการบอกว่าตนพยายามทุบกระจกรถเพื่อที่จะช่วยนางเอกออกมา แต่โชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในรถ ยิ่งไปกว่านั้น ยุนอึนซองบอกว่านางเอกพยายามจะคอตตเพราะว่าพระเอกนอกใจเธอ นางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกสมเพชตัวเอง โดยที่ไม่รู้ว่ายุนอึนซองกำลังโกหกเธออยู่ ในขณะที่ตอนนี้พระเอกกำลังถูกนำตัวมาสอบสวนอย่างเข้มข้น1 เดือนต่อมานางเอกเดินทางกลับมาที่โซลประเทศเกาหลี โดยมีครอบครัวของเธอมาต้อนรับที่สนามบิน นางเอกยังคงจำครอบครัวของเธอได้ แต่มีปฏิกิริยาที่ไม่สนิทใจกับครอบครัวเหมือนอย่างที่เคยเป็น เพราะก่อนหน้านี้ยุนอึนซองบอกกับนางเอกก่อนที่จะกลับเกาหลีว่า ครอบครัวนางเอกหาว่ายุนอึนซองไล่พวกเขาออกจากบ้าน เพื่อที่จะยึดควีน โดยใส่ร้ายคุณปู่นางเอกว่าเบื่อครอบครัวที่ทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงสมบัติจากเขา เลยยกตำแหน่งประธานควีนให้ยุนอึนซอง จนน้องชายนางเอกได้เอ่ยปากว่า เขาไม่รู้ว่ายุนอึนซองพูดอะไรกับนางเอกบ้าง แต่เขาไม่อยากให้นางเอกไปเชื่อคนแบบนี้ จากนั้นยุนอึนซองก็พานางเอกกลับมาที่บ้าน และตรงดิ่งไปหาคุณโม ยุนอึนซองถามคุณโมว่ามีรถบรรทุกคันหนึ่งพุ่งชนนางเอกก่อนเข้ารับการผ่าตัด นั่นเป็นฝีมือคุณโมใช่หรือไม่ ทางคุณโมก็ยอมรับว่าเป็นฝีมือของเธอเองแบบไม่ลังเล และยังขู่ด้วยว่าถ้ายุนอึนซองเลือกที่จะอยู่ข้างนางเอก คุณโมก็จะทำให้นางเอกเจ็บตัวอีก แต่ยุนอึนซองไม่ยอมและขู่แบล็กเมย์คุณโมกลับ เพราะเขาบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมายุนอึนซองคอยแอบมองคุณโมในห้องนี้มาโดยตลอด และก็ได้เห็นเหตุการณ์ในวันที่คุณปู่นางเอกล้มลงไปนอนกองที่พื้น ก่อนที่จะถูกหามตัวไปโรงพยาบาล โดยทั้งหมดเป็นฝีมือคุณโม หลักฐานแน่นหนาขนาดนี้ หากคุณโมแตะต้องนางเอกอีกแม้แต่เพียงปลายเล็บ ยุนอึนซองก็ขู่ว่าจะส่งคุณโมเข้าห้องขังตามพระเอกไปอย่างแน่นอน ทางด้านครอบครัวนางเอก พวกเขาก็เครียดมาก เพราะกลัวว่านางเอกจะแต่งงานกับยุนอึนซอง แต่พ่อนางเอกคิดว่าเธอคงไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาพ่อนางเอกก็คอยจับตาดูเธอมาตลอดเช่นกัน โดยทำการจ้างวานนักสืบจากสำนักนักสืบฮงกิวดง ซึ่งพวกเขาโดดเด่นในเรื่องการปลอมตัวและการแอบซุ่ม รวมถึงมันสมองอันชาญฉลาด พ่อนางเอกเลยพาอาบอมจาและแม่นางเอกมาพบกับพวกเขา และมีการแนะนำให้พวกเขารู้จักกับนักสืบเหล่านี้ที่ตามนางเอกไปที่เยอรมัน เพื่อคอยรายงานพ่อพระเอกมาโดยตลอด ทางด้านนางเอก เมื่อเธอกลับมาที่บ้าน ก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป แม้กระทั่งลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังว่างเปล่า เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้องพระเอก ก็พบเข้ากับเครื่องเล่น MP3 นางเอกจึงหยิบขึ้นมาฟังเพลง ซึ่งเธอก็ได้รู้ว่าพระเอกมีรสนิยมเพลงสไตล์เดียวกันกับเธอ ต่อมานางเอกเดินทางมาเยี่ยมพระเอกที่ถูกจับขังไว้นาน เมื่อพระเอกได้เห็นนางเอกอีกครั้ง หลังจากที่เธอเข้ารับการผ่าตัด เขาก็ถึงกับน้ำตาคลอ และถามอย่างห่วงใยว่าหายดีแล้วหรอ การผ่าตัดราบรื่นไหม นางเอกก็อดสงสัยไม่ได้ว่านี่พระเอกกำลังเป็นห่วงเธออยู่หรอ แน่นอนว่าพระเอกเป็นห่วงเธอมาก แต่ตอนนี้ช่างน่าเศร้า เพราะนางเอกรู้ว่าทำไมพระเอกจึงแต่งงานกับเธอ รวมถึงเรื่องที่พระเอกเตรียมขอหย่ากับเธอล่วงหน้าโดยที่ไม่บอกให้เธอรู้ และเรื่องอื่นๆที่พระเอกทำหลังจากนั้น พระเอกไม่รู้ว่ายุนอึนซองบอกอะไรกับเธอบ้าง แต่มันไม่เป็นความจริงเลย เพราะนางเอกยังคงสับสนอยู่ ทั้งนี้พระเอกขอโทษที่ไม่สามารถอยู่เคียงข้างนางเอกตอนเธอฟื้นขึ้นมา แต่เขาจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ หลังจากนั้นผู้คุมก็มาเรียกตัวพระเอกไปเพราะหมดเวลาเยี่ยมแล้ว แม้ตอนนี้นางเอกยังคงจำเรื่องราวดีๆที่เคยมีร่วมกันกับพระเอกไม่ได้ แต่ก่อนไปพระเอกบอกนางเอกให้กินของดีๆ ไม่ต้องห่วงอะไร รักษาตัวต่อไปดูแลสุขภาพให้แข็งแรง แต่นางเอกกลับคิดว่าที่ผ่านมาเธอโดนพระเอกหลอก เพราะพระเอกคารมดีสุดๆ จนเธอต้องแวะมาซื้อยาแก้คลื่นไส้ เพราะหัวใจเต้นเร็ว คล้ายจิตใจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอนางเอกกลับมาที่บ้าน ยุนอึนซองก็วีนแตกใส่เธอซะงั้น มันถามว่านางเอกไปไหนมา แต่นางเอกไม่อยากตอบอะไรทั้งสิ้น และบอกให้ยุนอึนซองกลับไปซะ เธอไม่อยากให้ใครเข้ามาในบ้าน โดยไม่ได้รับอนุญาต แม้จะเป็นยุนอึนซองก็เถอะ นางเอกกลับมาที่ห้างควีนอีกครั้งพร้อมกับยุนอึนซอง เลขานาคนสนิทของเธอ จึงขอบคุณนางเอกมากที่รักษาสัญญา ว่าจะกลับมาก่อนที่เลขานาจะผ่อนจ่ายชุดนี้หมด แต่ตอนนี้นางเอกยังจำเลขานาไม่ได้ เพื่อนๆพระเอกกำลังตามหามีดที่ใช้เป็นอาวุธสังหาร ซึ่งอาจจะช่วยพระเอกให้รอดพ้นจากความผิดที่เขาไม่ได้ก่อขึ้น โคนันและอาบอมจาก็ช่วยเช็คกล้องวงจรปิด และกล้องหน้ารถอีกเช่นกัน พวกเขารวบรวมหลักฐานทุกอย่างเพื่อนำไปใช้ในชั้นศาลซึ่งก่อนจะขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีพ่อพระเอกก็สั่งห้ามไม่ให้ทุกคนทำเรื่องที่เป็นลางไม่ดีอย่างเช่นห้ามห่อจุ่มหรือผสมอาหารและก็ห้ามทำของตกด้วยแต่ชูซอนน้องชายนางเอกแหกทุกข้อห้ามเพราะเขาทำช้อนหล่นแต่พ่อพระเอกไม่นับเพราะถือว่าชูซอนเอาไปวางบนพื้นเฉยๆจากนั้นน้องนางเอกก็ห่อสาหร่ายและเอามาจุ่มน้ำแบบใสซื่อทำเอาทุกคนตกใจยังบอกไม่ถูกและก็ถึงเวลาพิจารณาคดีในชั้นศาลบรรยากาศค่อนข้างตึงเครียดเพื่อนๆพระเอกยืนหยัดสู้เพื่อเขาและนำหลักฐานชิ้นสำคัญไปยื่นในชั้นศาลไม่ว่าจะเป็นมีดที่ใช้เป็นอาวุธหลักเสื้อยืดถุงมือหรือเครื่องแต่งกายอื่นๆรวมถึงวิดีโอและรูปถ่ายจนกระทั่งสามารถระบุตัวคนร้ายที่ก่อเหตุซึ่งเขายอมรับว่าเป็นผู้กระทำเพียงคนเดียวขณะเดียวกันพระเอกที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยถูกตัดสินให้พ้นผิดในการพิจารณาคดีของวันนี้เลขานาคนสนิทของนางเอกพาเธอมาดักรอเจอพระเอก ซึ่งนางเอกเธอก็ได้เห็นภาพความอบอุ่นที่พี่ๆพระเอกกอดกับเขาแบบอบอุ่นทางด้านพ่อพระเอกเลี้ยงฉลองชุดใหญ่เพราะพระเอกได้รับการปล่อยตัวแล้วของกินอร่อยๆลดครึ่งราคาซาลาเปาแจกฟรีไปเลยพระเอกกลับมาเยือนดงยูรีอีกครั้งซึ่งทุกคนก็ยินดีที่เขาพ้นผิดในครั้งนี้และต้อนรับอย่างอบอุ่นเมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านแม่ของเขาก็เตรียมโจ๊กถั่วแดงของโปรดของพระเอกเอาไว้ด้วยนางเอกตามพระเอกมาจนถึงที่บ้านตอนนี้เลขานาสงสัยว่าทำไมนางเอกถึงไม่รู้สักทีว่าใครคือคนที่รักเธอจริงๆนางเอกก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครคือคนคนนั้นที่รักเธอเลขานาเลยใบ้ให้ว่าหัวใจนางเอกก็อยู่ที่ตัวเธอนะตัดมาที่โรงพยาบาลในเยอรมันที่นางเอกมารักษาตัวที่นี่ตอนนี้ทนายพระเอกติดต่อมาให้พวกเขาส่งคืนสมุดเล่มหนึ่งให้พระเอกด้วยซึ่งสมุดเล่มนี้เดิมทีเหมือนจะเป็นไดอารี่ของนางเอกที่โดนยืนอึนซองโยนเข้ากองไฟและจะมีการส่งคืนสมุดเล่มนี้ให้พระเอก มีการฉลองที่พระเอกถูกปล่อยตัวและพ้นผิดทุกข้อกล่าวหาซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็มากันเยอะมากภายในงานก็มีการจับของรางวัลมากมายอาบอมจาก็มาร่วมงานนี้ด้วยเช่นกันกูรูความรักคือผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลตู้เย็นที่อาบอมจานำมาในวันนี้แต่เขากลับปฏิเสธที่จะรับเอาไว้เพราะเครื่องซักผ้าที่บ้านยังใช้งานได้ปกติอยู่ อาบอมจาคิดว่ากูรูแห่งความรักควรจะคว้าโอกาสนี้ไว้และบอกด้วยว่าถ้าเธอกลับไปที่โซลเธอจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วนะกูรูความรักจะไม่คว้าเธอเอาไว้หรออาบอมจาถึงสารภาพไปเลยว่าเธอกำลังชอบกูรูความรักซึ่งมันก็ทำให้กูรูความรักถึงกับทำตัวไม่ถูกจากนั้นพี่ชายพระเอกก็วิ่งหน้าตั้งมาหาเพราะตอนนี้อาบอมจายังใช้ไมค์ติดปกเสื้อไว้อยู่ซึ่งมันต่อกับลำโพงที่อยู่ด้านใน ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนทั้งหมู่บ้านได้ยินสิ่งที่อาบอมจาพูดทั้งหมดแล้ว พวกเขาถึงกับต้องเอ่ยว่าอาบอมจาเลิศมากจริงๆ ชูซอนน้องชายนางเอกได้ยินอาบอมจาสารภาพความในใจแบบนั้น เขาก็ถึงกับยิ้มและแซวอาบอมจาจนเธอเขินและวิ่งออกไป ตัดมาที่ยุนอึนซอง ตอนนี้เขากำลังจะซวยแล้ว เพราะจะมีการโหวตถอดถอนประธานควีน ทางด้านพระเอก เขาได้หลักฐานมัดตัวที่จะพิสูจน์ว่ายุนอึนซองและพรรคพวกทำการหลอกลงทุนมูลค่า 2 ล้านล้าน เพื่อยึดควีนกรุ๊ป ตัดมาที่ดาฮเย เธอพบกับชายหัวร้อนอีกครั้ง แต่เธอไม่ได้เอาแฟลชไดรฟ์มาให้ชายคนนี้ เพราะเธอนำแฟลชไดรฟ์อันนั้นไปให้พระเอกแล้ว จากนั้นก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นบนรถ ชูซอนน้องชายนางเอกปั่นจักรยานตามรถตู้ที่ดาฮเยติดอยู่บนนั้นมาแบบติดๆ เขาใช้จักรยานทุบกระจกรถเพื่อช่วยดาฮเยออกมา และเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น คราวนี้มวยไทยที่ร่ำเรียนมาได้นำมาใช้อย่างเป็นทางการแล้ว ชูซอนโดนซัดหนักมาก แต่เมื่อเขานึกขึ้นได้ว่าเขารักดาฮเยมากแค่ไหน เขาก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง รอดูคู่ต่อสู้กัดตก ตามที่อาจารย์ของเขาสอนมา จากนั้นก็ซัดคืนแบบจุกๆด้วย skill ขั้นเทพ จนสามารถโค่นพวกนั้นลงไปได้ และช่วยดาฮเยไว้สำเร็จ จากนั้นเขาก็สลบไป และพี่ชายพระเอก อาจารย์ของชูซอนก็เข้ามาช่วยอีกแรง ทางด้านพระนางของเรา พวกเขามาเจอกันอีกครั้งในที่ทำงาน นางเอกแปลกใจอยู่ว่าทำไมพระเอกถึงยังทำงานที่นี่ นางเอกบอกให้พระเอกลาออกไปซะ และหาที่ทำงานใหม่ เพราะเธอไม่อยากเห็นหน้าพระเอก เมื่อได้ยินนางเอกพูดแบบนั้น ก็ทำพระเอกหน้าหงอยทันที แต่ถึงยังไง นางเอกก็เคยบอกว่าพระเอกเป็นสเปคของเธอ และยังเคยบอกอย่างมั่นใจด้วยว่าจะตกหลุมรักพระเอกอีกครั้งอย่างแน่นอน ดังนั้นพระเอกเลยคิดได้ว่าอีกไม่นานนางเอกต้องจำเขาได้แน่ แม้ว่านางเอกตอนนี้จะมองหน้าพระเอกว่าหน้าด้านยิ่งนัก จึงสั่งห้ามไม่ให้พระเอกเรียกชื่อเธอตรงๆ ถึงแม้ว่าในอดีตจะเคยตกหลุมรักพระเอก แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไป และเธอก็ไม่อยากเห็นหน้าพระเอกด้วยซ้ำ ในขณะที่นางเอกกำลังจะเดินจากไปนั้น สายกระเป๋าของเธอก็ดันไปเกี่ยวกับเก้าอี้ เธอเลยคิดว่าพระเอกกำลังรั้งเธอไว้ พระเอกเลยลุกขึ้นมาปลดสายกระเป๋าให้นางเอก จากนั้นเธอจึงเดินจากไปแบบหัวจะปวด ต่อมานางเอกได้รับคำเชิญให้ตัวเองมาที่อควาเรียมแห่งหนึ่ง เมื่อเดินทางมาถึงก็พบว่าพระเอกรออยู่ที่นี่แล้ว เพราะเขาก็ได้รับคำเชิญจากนางเอกเช่นกัน และก็มีเสียงประกาศว่าจะเริ่มพิธีแต่งงานระหว่างพระเอกที่เป็นเจ้าบ่าวและนางเอกที่เป็นเจ้าสาว วิดีโองานแต่งของพวกเขาในครั้งนั้นได้ถูกฉายขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาทั้งสองคนมองดูวิดีโอนี้ด้วยแววตาที่เปล่งประกาย จากนั้นเมื่อวิดีโอจบลง พนักงานก็มาส่งดอกไม้ให้พระเอก พร้อมกับบอกว่านางเอกเป็นคนเช่าเหมาสถานที่ และส่งดอกไม้มาให้พระเอก ในช่อดอกไม้มีการ์ดด้วย ซึ่งนางเอกเป็นคนเขียนขึ้นมา แต่เธอก็สงสัยอยู่ดีว่า เธอเป็นคนเขียนขึ้นมาจริงๆหรอ เธอจะแต่งงานกับผู้ชายที่นอกใจเธอนี่นะ พระเอกเขาไม่รู้ว่านางเอกไปได้ยินอะไรมา แต่ทว่านางเอกไม่จำเป็นต้องเชื่อเขาก็ได้ แต่ห้ามหลงเชื่อยุนอึนซองเด็ดขาด เพราะที่ผ่านมายุนอึนซองไม่เคยปกป้องนางเอกเลย และพยายามแยกนางเอกออกจากพระเอกอยู่เสมอ ไม่นานนางเอกก็มาหายุนอึนซอง เพราะมีเรื่องจะถามพอดี ยุนอึนซองจึงเดินไปหยิบไวน์แต่นางเอกดันเปิดแท็บเล็ตและพบว่ายุนอึนซองติดตั้งกล้องและคอยแอบมองที่บ้านของเธอ ซึ่งมันก็มีวิดีโออันนึงที่ดึงดูดสายตานางเอก นั่นก็คือวิดีโอคุณปู่นางเอกและคุณโม ขณะที่เธอกำลังจะกดเข้าไปดูนั้น ยุนอึนซองก็เดินเข้ามาพอดี นางเอกเลยได้แต่คิดและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยุนอึนซองชวนนางเอกไปที่อเมริกาสองคน ในฐานะที่ถูกครอบครัวทิ้งทั้งคู่ นางเอกจึงถามกลับไปว่าแน่ใจหรอว่าฉันถูกทิ้ง ยุนอึนซองสตันไปนิดหน่อย นางเอกจึงบอกว่าค่อยคุยกันใหม่ ตอนที่ยุนอึนซองหายเมาก็แล้วกัน ในขณะที่นางเอกกำลังจะเดินออกมา ยุนอึนซองกลับรั้งเธอเอาไว้ เพราะก่อนหน้านี้นางเอกบอกว่ามีเรื่องที่จะถาม แต่เธอปฏิเสธว่าตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะถามแล้ว ต่อมาไม่นาน ไดอารี่ของนางเอกถูกส่งจากเยอรมันมาจนถึงมือเธอ เมื่อนางเอกได้เปิดอ่าน เธอก็ได้รู้ถึงเรื่องราวความทรงจำดีๆในวันวาน และเธอก็จำได้ว่าพระเอกเป็นใคร และที่พิเศษไปกว่านั้น นางเอกเขียนเอาไว้ว่า พระเอกคือเหตุผลที่ทำให้เธอไม่อยากสูญเสียความทรงจำ และพระเอกคือคนที่นางเอกอยากจะจดจำตลอดไป เมื่อนางเอกได้อ่านไดอารี่ของเธอจนจบ นางเอกก็รีบวิ่งออกมา และขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกัน ยุนอึนซองก็ติดตั้งแอปที่คอยติดตามนางเอกทุกฝีก้าว จนมันรู้พิกัดว่านางเอกกำลังเดินทางไปที่ไหน เมื่อนางเอกออกมาหาพระเอกที่อยู่คนละฟากฝั่งของถนน เธอก็ร้องไห้ออกมา และเรียกชื่อพระเอกพร้อมกับพูดคำว่าขอโทษ ขณะที่พระเอกกำลังจะข้ามถนนมาหาเธอ เขาก็โดนรถคันหนึ่งชนเข้าเต็มๆ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Queen of Tears ตอนที่ 15 หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไป แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปอื่นๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย